สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ matchday ที่ สาม ครับ ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนอาร์เซน่อลครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำ matchday ที่ สาม ครับมาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เริ่มฝั่งเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูเป็นอาเดรียนครับ แผงหลังก็จะมีโจเอลมาติฟเฟอร์จิลฟานไดแอนโดโรเบอร์สันเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับด้านกลางเป็นฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันจอร์จิโอไวไวนาดุมนะครับ แล้วก็สามประสานแดนหน้าซาดิโอมานี่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโตฟิมิโนส่วนอาร์เซน่อลครับผู้รักษาประตูเป็นเบเลโนแผงหลังก็จะมีดาวิดลุยโซคราติสนาโชโมเรลมินเลนไนส์ด้านกลางเป็นเกนโดซี่กานิชากา ดานิเอลเซบายอสและเนลสันเปียโอบาเมยองและหน้าเป้าเป็นอเล็กซองลากาเซตนะครับ แข่งครับครึ่งแรก ลิเวอร์พูลกับอาร์เซน่อลครับ บอลอยู่ที่โอบาเมยองแล้วจ่ายติดมาติฟครับ มาที่ฟานได อเลเซอร์อาร์โน ซาร่า ให้เฮนเดอร์สันนะครับมาที่ซาร่า ฟิมิโน จิมออกขวาที่ซาร่าครับซาร่า จ่ายติดโอบาเมยองแล้วอาร์เซน่อลจะสวนครับอาลากาเซตลากาเซตให้แล้วบอล ลึกไปถึงมาติฟนะครับ คืนกลับไปที่อาเดรียน เปิดยาวครับอาเดรียน เกดูซี่ โอบาเมยองครับไหลมาให้ลากาเซต นาชโมเรล ดีดซ้ายออกมา เนลสันไหลติดฟานไดครับ บอลอยู่ที่เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนออกขวามาที่โมซาร่า ฟิมิโน ไปแล้วครับโมซาร่า โมเมซาร่าซาร่าหลอกซาร่าซาร่าแล้วปั่น <laughs> ปัดออกมาแล้วครับเบโน่แล้วซาร่าอีกทีหนึ่งโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่า ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากโมเมซาร่าครับ โอ้ตอนแรกนี่เหมือนเรโน่จะเซฟได้อยู่แล้วครับแต่ว่า บอลมาเข้าทางซาร่าพอดีครับ แล้วหวดลูกนี้เข้าไปครับอาครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ แล้วจังหวะที่ซาร่าปั่นด้วยซ้ายครับ ดาวิดลุยมงออกมาแล้ว ซาร่าไม่จับครับซัดด้วยซ้ายเลยครับ หมดสิทธิ์ครับเบลโลโนจังหวะนี้ หรือว่าซาร่า ปั่นโอ้โหบอล แหมโค้งแล้วน่าแต่ว่า ก็ยังซ้ำได้ครับซาร่า เอาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ครับ Arsenal กลายเป็นฝ่ายตามมาแล้วซาร่าตัดได้ซาร่าซาร่าไปไม่ผ่านทางด้าน แมนไนส์นะครับ เซบายอส ไหลทะลุช่องมา บอลแล้วไปถึงอลิสเตอร์อาร์โนครับอาเดรียน ให้มาติฟ ฟาบินโย เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนฟิมิโนชิปมาหาซาร่ามงตั้งมาให้ที่ฟิมิโนหลุดแล้วติดมิลานายครับ บอล ยังได้อยู่ครับอลิสเตอร์โนเฮนเดอร์สันมาที่ไวนาต้มโดนเกี่ยวครับแล้วอู้หวด มาเกือบหวดไม่ดีครับโซติสคืนให้เรโน่เปิดขึ้นหน้ามาครับแหมเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ลุยต่อครับเฮนเดอร์สัน ฟิมิโน่ไหลมา มาเน่มาเน่จับยาวบอลเหมือนจะโดนฟิมิโน่ แหมพอเตะสกัดเตะสกัดไปโดนฟิมิโน่ครับ ออกข้างลูกทุ่มของ Arsenal ครับ เคนดูซี่ ไปที่เมลานายส์ โซคราติส เมลานายส์อีกครั้ง มาที่เคนดูซี่ โอบาเบยอง เคนดูซี่ให้เรเนลสันเนลสันปัดมาที่ลากาเซตโอ้โหบอลอาลากาเซตฟาดโอ้โหหลุดกรอบ จังหวะลากาเซต เรียกว่าจักรยานอากาศเลยครับแต่ว่าบอลหลุดเสาแรกออกไปครับ โจมตีจากด้านซ้ายบอลเหมือนจับแป๊กครับ โอ้แล้วมีจังหวะครับทางด้านลากาเซต ยังตีเสมอไม่ได้ครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลถล่ม Arsenal ที่แอนฟิลด์นะครับห้าประตูต่อหนึ่ง แล้วบอลมาที่ซาร่า สองศูนย์ เลยครับโอ้โห ลิเวอร์พูลได้ลูกที่สองจนได้ครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้แล้วทำคนเดียวสองประตูแบบนี้มีลุ้นมีลุ้นแฮตทริกนะครับ ยังไม่จบครึ่งแรก เป็นจังหวะที่ ตอนแรกเหมือนจะเกือบโดนตีเสมอจากลากาเซตแต่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลมาได้ลูกที่สองโดยฟิมิโน่ ไหล หลุดเลยครับซาร่าไม่ต้องจับครับ ยิงอัดเข้าไปเลยครับ สองศูนย์ครับ ลิเวอร์พูลยิ่งมีสถิติ ที่ดีด้วยครับเวลาเจอกับ Arsenal นะครับ และประตูเยอะด้วยครับ ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซน่อลนี่ สองนัดที่ผ่านมาในลีกนี่ ชนะมาทั้งคู่นะครับเก็บหกคะแนนเต็มมีเพียงแค่สองทีมเท่านั้นครับ ที่เหลือเนี่ยก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้สเปอร์แมนยูไนเต็ดนะครับ เซบายอส เซบายอส วนมาให้เกนดูซี่ โอบาเมยอง เปิดมาให้ชาก้าโดนดักโดยโรเบอร์สันแต่เหมือนจะฟาวครับแอนโดโรเบอร์สัน จังหวะขึ้น จังหวะลูกกลางอากาศครับ กับกรานิชาก้า โอ้เป็นชาก้าฟาวนะครับ ฟิมิโนฟิมิโนแล้วซัด ติดบล็อกออกข้างครับเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ แน่นอนว่าถ้า คู่นี้ใครชนะนี่ จ่าฝูงอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเป็นคนเปิดเฮนเดอร์สันเปิดมาเลโน่ชกออกมาครับ แถวสองโรเบอร์สัน ดีดไปหามาเน่โดนเกนดูซี่มงมา โอบาเมยองอาร์เซน่อลหนูว่าจะสวนอย่างไรครับตามหลังถึงสองประตู โอบาเมยองไต่ริมเส้นโอ้แล้วบอลออกเลยครับ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับเฮนเดอร์สันทุ่มมาแต่ทุ่มไม่ดีครับ บอลอยู่ที่เซบายอสเซบายอสลากาเซตลากาเซตโดนหวดแต่ยังได้อยู่ครับ เซบายอสติดโรเบอร์สัน มาติป ไวนาดุม ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาลิเวอร์พูลยังไม่ clean sheet นั่นเลยนะครับ เฮนเดอร์สันโดนเสียบโดยโมเรอัลไม่ฟาวครับเพราะว่าเสียบที่บอลนะครับ ลากาเซตให้เซบายอส เซบายอสซ้ายมีเนลสันนะครับลากาเซตเติมแล้วด้วย เซบายอสจิ้มติด <laughs> ติดทางด้านไวนาดุมนะครับ แล้วจะเกมโต้กลับของลิเวอร์พูลครับเซโดมาเน่ มาเน่ให้ซาร่า ไวนาดุม แล้วดีดไปหาซาร่าซาร่าเอาลงนะอาร์ฟซาร่าเพื่อแฮตทริกแต่ว่าติดมิลานายครับ มา ชาก้า ไอชาก้า ซาก้าไหลมาลูกนี้บอลเลิกไปถึงโรเบอร์สัน แล้วส่งให้อาเดรียนอลิซานเดอร์อาร์โน ครึ่งแรกทดแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับฟันไดให้ฟาบินโย แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ลิเวอร์พูลครับนำอาร์เซน่อลอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อใน สี่สิบห้า นาทีหลังนะครับ ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมทุกท่านไปที่แอนฟิลด์อีกครั้งครับชม เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซน่อลกันต่อครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับ matchday ที่สามครึ่งแรก เจ้าถิ่นครับลิเวอร์พูลนำอาร์เซน่อลอยู่สองประตูต่อศูนย์ กานิชาก้า โดนมาเน่จิ้มไปแล้วครับ บอลอยู่ที่ซาดิโอมาเน่ มาเน่คืนที่โรเบอร์สัน ฟาบินโย โรเบอร์สัน ไวนาดุมจิ้มต่อมาเน่ออกซ้ายครับฟิมิโน ติดนาเชโมเรอัลครับ โซคราติส ไปที่เกนดูซี่เกนดูซี่โดนสองคนไม่ฟาวด้วยเฮเดอร์สันแต่จะเลี้ยงลึกไปหน่อยครับ โอบาเมยอง ไปที่เรเนลสัน โอบาเมยอง ลากาเซต บอลมาที่มาคิตายานอาครับมาคิตายาน ไม่ผ่านฟานไดครับ อาเรียน โรสันให้มาเน่ สัปดาห์ที่แล้วแม่ อาเทียนเสียท่า ให้ โอ้เสียประตูตีไข่แตกนะครับจากเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ มาเน่ให้ไวนาดุมครับโรเบอร์สันเปิดไปให้ฟิมิโนออกซ้ายมามาเน่จิ้มต่อที่โรเบอร์สันไหลเรียกแล้วโอ้โหแล้วแถวสองไม่มีใครครับมาแล้วโดนหัวมาแล้วบอลอยู่ที่มาคิตยานแล้วไหลเหมือนจะแรงอาโดนความเร็วแต่มาติฟถึงก่อนครับเอเซอร์อาร์โนคืนไปที่อาเรียน เหมือนให้โรเบอร์สันแต่แรงครับจังหวะที่อาเรียนโดนบีบครับ เปิดตรงนี้ก็ออกข้างไปลูกทุ่มของอาร์เซน่อล โมเรอัลพักอกมองให้มาคิตยาน โดดโรเบอร์สันจิ้มออกข้างครับลูกทุ่มของอาร์เซน่อล หนึ่งชั่วโมงแรกผ่านครับ ลิเวอร์พูลนำอาร์เซน่อล สองศูนย์เรลสันเปิดมาลากาเซตได้โคกแต่ เบาครับบอล ตรงตัวอาเรียน โรเบอร์สัน ให้โจโยไวนาดุมนะครับฟิมิโน ดีดซ้ายให้ไวนาดุม ไหลกลับมาแต่ว่าติดชาก้าครับ เรโน เมลานายส์มาที่โอบาเมยอง โอบาเมยอง แล้วเปิดติดไวนาดุมครับ ไวนาดุม ดีดแล้วฟิมิโนออกซ้ายอาครับโรเบอร์สัน แล้วจิ้มต่อมาให้เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันแล้วไหลเรียบที่ฟิมิโนโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ โอ้สกอร์ขาดแล้วครับ อ่า ฟิมิโนครับลูกบวกลูกที่สามให้กับ ลิเวอร์พูลครับ โอ้โห น่าจะเล่นง่ายขึ้นไปอีกครับลิเวอร์พูล สี่ฤดูกาลหลังนี่ลิเวอร์พูลยิงอาร์เซน่อลเกินสามประตู มาแล้วนะครับ แต่แต่ยุคเจอร์เกนคล็อปมาคุมทีมเนี่ย จังหวะที่โรเบร์ตสัน หักข้อมาครับให้ฟิมิโน่แปะ ง่ายๆเลยครับ ฤดูกาลที่แล้ว ห้าหนึ่ง ก่อนฤดูกาลก่อนหน้านั้น สี่ศูนย์ ครับ ก่อนหน้านั้นก็ สามหนึ่ง ครับ เอาสมิธโรเว่ครับ ลงไป ทางด้านเอลสันนะครับ ฟิมิโน่ มีลูกที่สี่หรือเปล่าโอ้โหติดโมเรอัลครับ ลากาเซต นาเชโมเรอัล เกนดูซี่ ออกขวาครับโรเบอร์สันดักได้ไวนาดุม ไวนาดุมหนีเกนดูซี่มาได้ไวนาดุมโรเบอร์สัน แล้วไหลให้ โรเบโตฟิมิโนหักข้อให้เฮนเดอร์สันโอ้โหติดบล็อก มาจากลูกที่สี่ครับลิเวอร์พูลแต่ว่ายังได้ลุ้นต่อครับเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ เติมจากแบ็กซ้ายโรเบอร์สันฟิมิโนไหลให้ เฮนเดอร์สันแต่ว่าบอล เฮนเดอร์สันยิงไปติดทางด้านน่าจะเป็นมิลานไนส์นะครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ เอลเนนี่ครับลงไปแทนชาก้าเฮนเดอร์สันสั้นๆกับฟาบินโญครับเฮนเดอร์สันเปิดมาติดเกนดูซี่ เกนดูซี่โดนฟิมิโนเบียดฟาบินโญได้แล้ว ไม่ผ่านเอเนนี่เอเนนี่ได้ครับ เอเนนี่ มากิตยาน ไม่ผ่านมานี่ครับ ฟาบินโญไปที่ โมซาร่า มาติปโรเบร์สัน ซิโยไวนาดุม บอลมาที่มาคิรยานแต่โรเบอร์สัน เร็วกว่าครับ อาเรียน ให้อเล็กซานเดอร์อาร์โน ซาร่า ฟาบินโย เฮนเดอร์สันฉลับแต่ยังได้อยู่ครับฟาบินโยหนีกินดูซี่ได้ฟิมิโนให้ไวนาดุมออกขวาฟิมิโนไวนาดุมชิงกันสองคนแล้วจ่ายติดมิลานายครับมา Arsenal โอ้เก็บไม่ได้เลยครับแดนหน้า ลิเวอร์พูลนัดหน้านะครับ จะต้องออกไปเยือนทางด้านเบิร์นลีย์นะครับส่วนอาร์เซน่อลครับจะต้องทำศึกลอนดอนและมีแบบทางต้นเนี่ยครับ เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โอ้แล้วจังหวะนี้นาโชโมริอัลโดนใบเหลืองไปครับ จังหวะที่ไปรุ่มถึงบอลก่อนจะโดนหวดครับ โอ้โห Liverpool เปลี่ยนสองคนครับ แล้วซาร่าไปไม่ได้ครับ ลากาเซต มาที่มาคิตายาน บอลแล้วซาร่าถึงก่อนนะครับมาที่ฟานได อลิซานเดอร์อาร์โน เฮนเดอร์สัน แล้วจิ้มต่อมาให้โรเบโตฟิมิโน่นะครับฟิมิโน่ไปได้ฟิมิโน่โดน ดีดแต่ แต่สุดท้ายเสียบอลแล้วครับดาวิดลุยส์ โมเมเอลเนนี่ มาคิตายาน โดนจิ้มโดยเกต้าครับ โรเบอร์สันทดสองนาทีไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับสามแต้มของ Liverpool ครับ ซาร่าให้ฟาบิโย เกต้า โรเบอร์สันให้โอริกี้ โอริกี้แล้วไหลให้ฟิมิโน่อาร์ฟิมิโน่ถึงด้วยฟิมิโน่ยังไม่ออกครับฟิมิโน่ฟิมิโน่แล้วปั่นติดดาวิดลุยแล้วเข้าซองแบนเลโน่ครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นว่า Liverpool ครับเอาชนะ Arsenal ได้สามประตูต่อศูนย์ครับ สามประตูที่เกิดขึ้นได้จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโตฟิมิโน่นะครับ เสาร์นี้ครับ Liverpool กับ Arsenal ครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับก็ลาทุกท่านไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ